ถ้าคุณได้ยินเสียงหัวใจดังอยู่ในนาฬิกาพกเก่า คุณจะเลือกเปิดมันออกหรือโยนมันทิ้งไป คืนนี้ เรื่องราวของช่างนาฬิกายากจน ที่บังเอิญพบหญิงสาวปริศนาจะทำให้คุณขนลุกไปทั้งร่าง และเมื่อเสียงติ๊กติ๊กติ๊กดังขึ้น คุณจะกล้าอยู่ในห้องเดียวกับนาฬิกาเรือนนั้นจนถึงวินาทีสุดท้ายหรือไม่ ในตรอกเล็กๆที่เงียบสงัด บ้านไม้เก่าๆที่เต็มไปด้วยกลิ่นสนิมและฝุ่น มีชายหนุ่มคนหนึ่งนั่งข้างกองนาฬิกาเก่า เขาคือช่างนาฬิกายากจนที่ผู้คนแทบไม่สนใจ เขาก้มหน้าใช้ไฟส่องเล็กๆแกะน็อตทีละชิ้น เสียงเข็มนาฬิกาเก่าดังก้องในห้องเงียบ ทุกวินาทีเหมือนกรีดลงไปในหัวใจที่เหนื่อยล้า ขณะสายตาจดจ่ออยู่กับเฟืองนาฬิกา เสียงฝีเท้าดังแผ่วจากนอกประตูไม้ผุ ช่างนาฬิกาเงยหน้าช้าๆ เงาร่างหนึ่งปรากฏใต้แสงไฟสลัว หญิงสาวแปลกหน้าก้าวเข้ามา ใบหน้าซีดขาวราวกับไร้เลือดหล่อเลี้ยง ชุดที่เธอสวมเปียกชื้นเหมือนเพิ่งเดินผ่านฝน สายตาของเธอว่างเปล่าแต่แฝงด้วยบางสิ่งน่าหวาดหวั่น เธอเงียบไม่เอ่ยคำใด เพียงวางนาฬิกาพกโบราณลงบนโต๊ะไม้ เสียงกระทบเบาๆก้องสะท้อนชัดเจนเกินไปในห้องเงียบ จนหัวใจของเขาเต้นแรงผิดจังหวะ นาฬิกาพกนั้นเย็นเยียบ เมื่อปลายนิ้วของเขาสัมผัส เหมือนสัมผัสกับน้ำแข็งในความมืด เขารู้สึกถึงแรงสั่นสะท้านที่ไม่ใช่เพียงโลหะ เขาเงยหน้ามองหญิงสาว แต่ดวงตาของเธอจ้องเข็มนาฬิกาไม่กระพริบ ริมฝีปากค่อยๆคลี่ยิ้ม แต่เป็นรอยยิ้มที่ทำให้หลังของเขาเย็นวาบ เสียงนาฬิกาเดินดังติ๊กติ๊ก แต่จังหวะกลับไม่เหมือนนาฬิกาปกติ มันดังช้าหนักและแปลกประหลาด ทุกครั้งที่เข็มเคลื่อนเหมือนเสียงลมหายใจของบางสิ่งที่ไม่มีตัวตน หัวใจของเขาเริ่มสั่น สายตาของหญิงสาวยังไม่ละไปจากนาฬิกา ในห้องไม้เก่าที่อับและชื้น เงาของเธอดูยาวผิดธรรมชาติ ขยับไปพร้อมกับเสียงติ๊กติ๊กอย่างน่าขนลุก ช่างนาฬิกาหายใจถี่ขึ้น มือที่ถือไขควงเริ่มสั่น เหงื่อเย็นผุดตามหน้าผากแม้ว่าอากาศภายในห้องจะหนาวเย็นจนกระดูกสั่น เขาพยายามหันสายตาหนีจากหญิงสาว แต่ความรู้สึกหนักอึ้งที่กดทับอยู่บนบ่ากลับทำให้ร่างกายแข็งทื่อราวกับหิน เขาพยายามขยับปากถามว่า คุณต้องการให้ผมซ่อมมันใช่หรือไม่ แต่เสียงที่หลุดออกมาแผ่วเบาแทบไม่ได้ยินแม้กระทั่งตัวเอง หญิงสาวยังคงเงียบ เพียงเงยหน้าขึ้นเล็กน้อย แววตานั้นสะท้อนแสงไฟสลัวเหมือนผิวกระจกมืดทึบ เย็นชาและไร้ซึ่งความมีชีวิต ช่างนาฬิกากลืนน้ำลายลงคออย่างฝืดเคือง เขาพยายามมองไปที่นาฬิกาพกอีกครั้ง ฝาปิดนาฬิกาสีเงินมีรอยขีดข่วนเก่าแก่ แต่สิ่งที่ทำให้หัวใจเขาแทบหยุดเต้น คือรอยเปื้อนสีคล้ำที่ขอบนาฬิกา ราวกับคราบเลือดที่แห้งกรังมานาน เสียงติ๊กติ๊กดังหนักขึ้น ดังจนเหมือนแทรกเข้ามาในโสตประสาททำให้หัวสมองเขาเวียนวน ภาพในห้องเริ่มสั่นไหวราวกับผนังไม้กำลังหายใจตามจังหวะนาฬิกา หญิงสาวก้าวเข้ามาใกล้ทีละก้าว กลิ่นชื้นและกลิ่นเหล็กสนิมคละคลุ้งในอากาศ เธอยกมือซีดขาวขึ้นชี้ไปที่นาฬิกา นิ้วเรียวยาวเหมือนกระดูกไร้เนื้อ เล็บแตกและเปื้อนสีดำคล้ำ การเคลื่อนไหวของเธอช้าแต่กลับทำให้เวลารอบตัวหยุดนิ่ง ซ่อมมัน เสียงของเธอในที่สุดก็ดังออกมาแผ่วเบาเหมือนเสียงลมที่ลอดเข้ามาตามรอยแตกของฝาผนัง แต่กลับกรีดแทงเข้าไปในจิตใจของเขา จนหัวใจเต้นแรงจนแทบทะลุออกจากอก เขาจับนาฬิกาด้วยมือสั่นเทา พยายามไขน็อตเล็กๆอย่างระมัดระวัง แต่ทุกครั้งที่เขาขยับ เสียงติ๊กติ๊กดังถี่และแรงขึ้น จนเหมือนหัวใจของใครบางคนกำลังเต้นอยู่ในฝานาฬิกา หญิงสาวก้มลงใกล้โต๊ะ ลมหายใจของเธอเย็นเยียบเหมือนลมหนาวกลางคืน เธอต้องมองเขาด้วยดวงตาที่ไม่กระพริบ และกระซิบอีกครั้ง อย่าหยุด อย่าหยุดเด็ดขาด มือของเขายิ่งสั่น เขารู้สึกถึงแรงกดดันที่บีบรัดรอบตัว เหมือนห้องไม้เก่ากำลังปิดเข้าหาเขาช้าๆ ทุกเสียงรอบกายเงียบลง เหลือเพียงเสียงนาฬิกาที่เดินผิดจังหวะ และเสียงหัวใจที่กำลังสั่นสะท้านในอกของเขา เขากัดฟันแน่นพยายามรวบรวมสมาธิ แต่ดวงตากลับพร่ามัวเหมือนมีหมอกบางปกคลุม เขาเพ่งไปที่เฟืองเล็กๆภายในนาฬิกาพบ และทันใดนั้นเขาก็เห็นสิ่งที่ไม่ควรเห็น ในแสงสะท้อนเล็กน้อยของเฟืองทองแดง ภาพใบหน้าของเด็กผู้ชายตัวเล็กปรากฏขึ้น ดวงตากลมโตเต็มไปด้วยน้ำตา ริมฝีปากสั่นเครือเหมือนกำลังร้องไห้ แต่กลับไม่มีเสียงใดเล็ดลอดออกมา ช่างนาฬิกาสะดุ้งเฮือก มือแทบปล่อยนาฬิกาหล่น แต่หญิงสาวยื่นมือมากดทับลงบนข้อมือของเขา แรงกดนั้นเย็นเฉียบจนเหมือนกระดูกถูกบีบแตก เธอก้มลงกระซิบข้างหู อย่าปล่อย เขายังไม่ออกมา หัวใจเขาเต้นแรงจนเจ็บแน่นหน้าอก เขาพยายามกลืนน้ำลายแต่ลำคอแห้งผาก เขาพลิกนาฬิกาเบาๆ และสิ่งที่เห็นทำให้เลือดในกายเย็นเฉียบ เข็มวินาทีภายในนาฬิกาไม่ได้เคลื่อนเป็นวงกลม แต่มันค่อยๆกระตุกถอยหลังทีละขีด เหมือนกำลังย้อนเวลากลับไปทีละเสี้ยววินาที เสียงติ๊กติ๊กที่ดังอยู่ กลับแปรเปลี่ยนเป็นเสียงตุบๆ เหมือนเสียงหัวใจที่บีบตัวแรงผิดปกติ ร่างกายเขาสั่นสะท้านจนแทบควบคุมไม่ได้ แต่หญิงสาวกลับกดมือลงหนักขึ้น บังคับให้เขายังคงเปิดฝานาฬิกาค้างไว้ แววตาของเธอสว่างขึ้นด้วยประกายประหลาด เหมือนแสงไฟจากก้นบึ้งเหวที่ไม่มีวันดับ ทันใดนั้นเขารู้สึกว่าพื้นห้องไม้เริ่มสั่น เสียงไม้เก่าๆรอบแกรบคล้ายกำลังแยกตัว กลิ่นคาวสนิมผสมกับกลิ่นคาวเลือดลอยอบอวลในอากาศ เขาหันไปมองรอบๆ ผนังไม้ที่เคยนิ่งกลับบิดเบี้ยวเหมือนถูกแรงบางอย่างกดดันจากด้านใน เงาดำตามมุมห้องขยับไหวราวกับสิ่งมีชีวิต เปิดมันต่อไป เสียงของหญิงสาวก้องสะท้อน คราวนี้ไม่ได้ดังเบาๆ แต่กลับทุ้มต่ำจนพื้นสั่นสะเทือน เขาอยากตะโกนอยากผลักนาฬิกานี้ แต่ร่างกายกลับไม่ตอบสนอง เหมือนเขากลายเป็นเพียงหุ่นเชิดในเงื้อมมือเธอ เขามองเข้าไปในเฟืองนาฬิกาอีกครั้ง และคราวนี้ภาพเด็กผู้ชายไม่ได้อยู่ลำพัง มีเงาผู้หญิงรูปร่างคล้ายแม่กำลังกอดเด็กแน่น ทั้งคู่มีสีหน้าตื่นตระหนก และดวงตาของพวกเขาจ้องตรงมาที่เขา เหมือนกำลังขอความช่วยเหลือจากด้านในนาฬิกา เสียงติ๊กติ๊กดังหนักรัวขึ้น จนโสตประสาทของเขาแทบแตก เลือดในกายสูบฉีดแรงร่างกายสั่นสะท้าน และในเสี้ยววินาทีที่เขาพยายามปิดฝานาฬิกา หญิงสาวก็ก้มหน้าเข้ามาใกล้จนปลายจมูกเกือบชนกัน รอยยิ้มบนใบหน้าซีดขาวของเธอแผ่กว้าง เผยให้เห็นฟันที่ยาวแหลมคม เธอกระซิบอีกครั้งด้วยเสียงที่เย็นจนขั้วหัวใจ ถ้าเจ้าหยุดตอนนี้ เจ้าแทนเขา หัวใจของช่างนาฬิกาเต้นแรงจนเหมือนจะฉีกอกออกมา หูอื้อไปด้วยเสียงติ๊กติ๊กที่ก้องสะท้อนดังกว่าที่เคย เสียงนั้นไม่ใช่เพียงเสียงกลไกของโลหะ แต่มันเหมือนเสียงลมหายใจของบางสิ่งที่กำลังตื่นขึ้น เขาพยายามดึงข้อมือออกจากการกอบกุมของหญิงสาว แต่แรงบีบของเธอหนักหน่วงเกินกว่าจะเป็นเพียงมนุษย์ เล็บของเธอทิ่มลึกลงไปในผิว เลือดซึมออกมาเป็นหยดเล็กๆ ไหลลงบนฝานาฬิกาที่เปิดค้างอยู่ ทันทีที่หยดเลือดสัมผัสกับโลหะ เสียงนาฬิกาก็ดังเปลี่ยนไป ตุบตุบตุบ กลายเป็นจังหวะหัวใจชัดเจนจนทำให้เขาหายใจติดขัด เขามองเข้าไปในหน้าปัดนาฬิกา เฟืองทุกชิ้นเริ่มเปื้อนสีแดงคล้ำ ตัวเลขบนหน้าปัดบิดเบี้ยวเลื่อนสลับไปมา เข็มชั่วโมงหมุนกลับอย่างรวดเร็ว เหมือนเวลากำลังถูกฉีกถึงกลับสู่ความมืดมิด ภาพในนาฬิกาไม่ใช่เพียงเด็กชายและผู้หญิงอีกต่อไป แต่มีใบหน้าจำนวนมากปรากฏขึ้น บางใบหน้าบิดเบี้ยวด้วยความเจ็บปวด บางใบหน้ากรีดร้องสุดเสียงแต่ไร้เสียงเล็ดลอด ทุกสายตาจ้องตรงมาที่เขา เหมือนถูกพันธนาการและกักขังไว้ภายในนั้น ร่างกายของเขาสั่นเทา ปากแห้งผากจนไม่อาจเปล่งเสียงออกมา แต่ในใจกลับมีคำถามก้องสะท้อน นี่คือนาฬิกา หรือคือโลงศพของวิญญาณที่ติดค้างอยู่ หญิงสาวโน้มใบหน้าเข้ามาใกล้อีกครั้ง กลิ่นเย็นชื้นของเธอแทรกเข้าสู่ปอดจนแทบขาดอากาศ เธอกระซิบเสียงยาวเหมือนคาถาโบราณที่ไม่มีใครเข้าใจ ถ้อยคำนั้นสั่นสะเทือนเข้ากับเสียงหัวใจของเขา ทำให้ดวงตาพร่ามัวจนเกือบมืดสนิท ทันใดนั้นเปลวไฟจากตะเกียงน้ำมันที่มุมห้องพลันดับลง เหลือเพียงความมืดสนิทปกคลุม ทว่าหน้าปัดนาฬิกากลับส่องแสงสีแดงเข้ม ราวกับตาของอสูรที่จ้องตรงมาที่เขา เขาได้ยินเสียงร้องไห้ดังระงมรอบห้อง ทั้งเสียงเด็กเสียงหญิงสาวเสียงชายชรา ดังทับซ้อนกันจนกลายเป็นเสียงโหยหวนอันบ้าคลั่ง เขายกมือปิดหูแต่เสียงนั้นกลับดังขึ้นจากในหัว ไม่ใช่จากภายนอก หญิงสาวหัวเราะเบาๆ รอยยิ้มของเธอขยายกว้างจนผิดรูป เสียงหัวเราะนั้นเย็นชืดจนเส้นเลือดฝอยในร่างเขาแข็งเกร็ง เธอกล่าวช้าๆ เจ้าถูกเลือกแล้วนาฬิกานี้ต้องการผู้รักษาใหม่ หัวใจของเขากระตุกแรง มือที่กำลังสั่นเทาเริ่มไม่อาจควบคุมได้ นาฬิกาในมือหนักขึ้นเรื่อยๆ เหมือนมีโซ่ตรวนมองไม่เห็นร้อยรัดกับข้อมือไว้ เขาพยายามตะโกนแต่ไม่มีเสียงใดหลุดออกมา ภาพรอบห้องเริ่มละลาย ผนังไม้แตกเป็นรอยยาวเผยให้เห็นความมืดลึกสุดอย่าง จากรอยแยกนั้นมีลมเย็นจัดพัดออกมา พร้อมเสียงกรีดร้องของวิญญาณนับร้อย ที่ดังประสานกันจนโลกทั้งใบสั่นสะท้าน เขารู้สึกเหมือนร่างกายกำลังถูกดึง ทีละน้อยทีละน้อย เข้าไปสู่แสงสีแดงจากหน้าปัดนาฬิกา หญิงสาวยังคงบีบข้อมือเขาแน่น ใบหน้าของเธอค่อยๆแปรเปลี่ยน จากสาวแปลกหน้ากลายเป็นร่างที่ผุพัง ผิวหนังแตกหลุดเผยให้เห็นกะโหลกสีคล้ำที่กำลังยิ้ม เสียงสุดท้ายที่ดังชัดเจนในหูของเขา คือเสียงเธอกระซิบอย่างเยือกเย็น อย่าต่อต้านอีกไม่นานเจ้าจะกลายเป็นส่วนหนึ่งของมัน ร่างกายของช่างนาฬิกาถูกตรึงแน่น แรงดึงจากนาฬิกาพบนั้นหนักหน่วงยิ่งกว่าหินพันก้อน เขาพยายามยกแขนออกแต่ทุกการเคลื่อนไหวเหมือนถูกพันธนาการ เส้นเลือดที่ข้อมือปูดขึ้นบีบรัดราวกับมีเชือกมองไม่เห็นรัดอยู่ หัวใจของเขาเต้นแรงเกินทน เลือดสูบฉีดจนหูอื้อ เขามองเข้าไปในแสงสีแดงของนาฬิกา และพบว่าภาพเบื้องในไม่ใช่เพียงใบหน้าของวิญญาณอีกต่อไป แต่กลับเป็นภาพตัวเขาเอง ตัวเขาที่นั่งอยู่หลังโต๊ะไม้ ถือไขควงในมือ สีหน้าหวาดกลัวราวกับกระจกสะท้อนอนาคต เขากระตุกเฮือกหายใจไม่ทั่วปอด เสียงหัวเราะของหญิงสาวดังก้องรอบห้อง รอยยิ้มกะโหลกของเธอฉีกกว้างจนถึงใบหู เธอก้าวมาข้างๆเขาอย่างเงียบงัน และเอื้อมมือซีดเย็นไปลูบไล้บนหัวไหล่ของเขา เจ้าเห็นแล้วใช่หรือไม่ เสียงของเธอแทรกเข้าในหัว ไม่ได้ผ่านหูแต่มาจากข้างในสมอง เจ้ากำลังจะกลายเป็นหนึ่งในนั้น เขาส่ายหัวแรงๆ น้ำตาไหลพรากออกมาโดยไม่รู้ตัว ความหนาวเย็นแทรกเข้ากระดูก แต่ในอกกลับร้อนระอุเหมือนมีไฟเผาผลาญ เขาพยายามจะปิดฝานาฬิกา แต่แรงจากมือหญิงสาวกดทับไว้แน่น ไม่ให้เขาทำได้ แล้วทันใดนั้น ภาพในนาฬิกาก็เริ่มเคลื่อนไหวชัดเจนขึ้น เด็กชายที่เคยร้องไห้ตอนนี้กลับวิ่งตรงมาที่เขา ผู้หญิงที่เคยโอบกอดเด็กไว้ก็ตะโกนออกมา แม้ไร้เสียงแต่ริมฝีปากของเธอขยับชัดเจน เป็นคำที่ทำให้เลือดในกายเขาเย็นเฉียบหนีไปก่อนที่จะสายเกินไป มือของช่างนาฬิกาสั่นเทาอย่างบ้าคลั่ง เขารวบรวมแรงเฮือกสุดท้าย ดึงไขควงที่ถืออยู่แล้วจิ้มลงไปตรงเฟืองนาฬิกา ทันใดนั้นแสงสีแดงระเบิดวาบทั่วห้อง เสียงกรีดร้องของวิญญาณนับร้อยดังสนั่น จนไม้เก่าๆของบ้านสั่นสะเทือนแทบถล่มลงมา หญิงสาวส่งเสียงแหลมสูง ใบหน้าที่เป็นกะโหลกบิดเบี้ยวด้วยความโกรธเกรี้ยว เธอปล่อยมือจากข้อมือของเขาเป็นครั้งแรก ร่างเธอสั่นสะท้านเหมือนถูกไฟเผา เงาที่เคยทอดยาวไปทั่วห้องค่อยๆหดกลับ แต่สายตาอาฆาตของเธอยังตรึงแน่นที่เขา เจ้าไม่มีวันหนีได้ เสียงนั้นก้องสะท้อน แม้ร่างของเธอจะเริ่มเลือนหายไปในความมืด แต่ทุกคำยังสั่นสะเทือนในอกเขา แสงสีแดงจากนาฬิกาค่อยๆมอดดับ เหลือเพียงเสียงเข็มที่ยังเดินอยู่ ติ๊กติ๊กติ๊ก ช้าและหนักเหมือนเดิม แต่ครั้งนี้ความเงียบที่ตามมาหนักอึ้งจนหายใจแทบไม่ออก ช่างนาฬิกาทรุดลงกับพื้น แขนทั้งสองสั่นเกร็งไม่หยุด ข้อมือที่ถูกจับไว้มีรอยช้ำดำแดงลึกเป็นรอยนิ้วชัดเจน เขามองไปที่นาฬิกาพบบนโต๊ะ มันปิดสนิทราวกับไม่เคยถูกเปิดออก แต่เขารู้ภายในนั้นยังคงมีสายตานับร้อยจ้องมองเขา ความมืดในห้องกลับมาอีกครั้ง เพียงแต่คราวนี้ ทุกจังหวะของเสียงนาฬิกาที่เดิน เขาได้ยินเสียงหัวใจอีกดวงเต้นประสานกับของตนเอง หัวใจที่ไม่ควรอยู่ในโลกนี้ หัวใจที่ไม่ยอมตาย ช่างนาฬิกานั่งนิ่งอยู่กับพื้น หัวใจเต้นไม่เป็นจังหวะ ร่างกายยังคงสั่นไหวเหมือนถูกปลดออกจากพันธนาการ แต่ความรู้สึกหนักอึ้งกลับยังคงกดทับอยู่ในอก เขาพยายามหายใจลึกๆ แต่ทุกอากาศที่เข้ามาชื้นและขมปร่า กลิ่นสนิมและคาวเลือดยังคงอบอวล เหมือนห้องนี้ถูกสาปให้เก็บกลิ่นนั้นเอาไว้ตลอดกาล สายตาของเขาจับต้องไปที่นาฬิกาพบบนโต๊ะไม้ มันดูธรรมดาเงียบสงัดราวกับไม่มีอะไรผิดแปลก แต่ในความเงียบนั้น เขากลับได้ยินเสียงหัวใจอีกดวงเต้นชัดเจน ตุบตุบตุบ สอดประสานกับเสียงหัวใจของเขา เหมือนเงาที่ไม่มีวันแยกจากกันได้อีก เขาพยายามจะละสายตา แต่แรงบางอย่างกลับบังคับให้เขามองมันต่อ และในเสี้ยววินาทีที่เขากระพริบตา เขาเห็นตัวเลขบนหน้าปัดนาฬิกาขยับเอง จาก 12 เลื่อนไปเป็น 13 ตัวเลขที่ไม่เคยมีอยู่บนโลก ความหนาวเย็นพัดผ่านสันหลัง เขารีบหลับตากัดฟันแน่น แต่เสียงหัวเราะเบาๆของหญิงสาวกลับดังขึ้นในความมืด เจ้ายังคิดว่าจะหนีหรือ เสียงนั้นไม่ใช่แค่ก้องในห้อง แต่มันสั่นสะเทือนจากในกระดูก เหมือนเธอซ่อนอยู่ในตัวเขาเอง เขารีบลุกขึ้นยืน คว้าเสื้อตัวเก่าที่แขวนอยู่ข้างฝา ตั้งใจจะหนีออกไปจากบ้านไม้หลังนี้ แต่ทันทีที่มือจับลูกบิดประตู เขาก็รู้สึกเหมือนมีแรงต้านมองไม่เห็นดึงไว้ เสียงติ๊กติ๊กติ๊กดังสนั่นรอบห้อง ทุกเข็มวินาทีสั่นสะเทือนจนผนังไม้สั่นคลอน เขาหันขวับไปที่โต๊ะ นาฬิกาพบเปิดออกเองอีกครั้ง แสงสีแดงสว่างวาบทะลุความมืด และจากในแสงนั้น ใบหน้าของหญิงสาวปรากฏขึ้นอีกครั้ง คราวนี้เธอไม่ได้อยู่ตรงหน้า แต่โผล่ออกมาจากภายในนาฬิกา ดวงตาของเธอว่างเปล่า ริมฝีปากแสยยิ้มกว้าง เธอกระซิบด้วยเสียงหวานเย็น เจ้ายังไม่เสร็จภารกิจ เขาสะดุ้งถอยหลัง หลังชนเข้ากับผนังไม้จนเจ็บ มือสั่นเทายกขึ้นกุมขมับ เสียงกรีดร้องของวิญญาณนับร้อยประสานกันก้องอยู่ในหัว แต่ท่ามกลางเสียงโหยหวนเหล่านั้น เขากลับได้ยินเสียงใสๆของเด็กผู้ชายคนหนึ่ง ชัดเจนและตรงไปตรงมา ช่วยพวกเราออกไปที เขาหายใจหอบที น้ำตาไหลออกมาโดยไม่รู้ตัว เด็กคนนั้นคือคนเดียวกับที่เขาเห็นในเฟืองก่อนหน้านี้ เสียงนั้นเต็มไปด้วยความหวาดกลัวและสิ้นหวัง เหมือนเสียงที่ไม่อาจเพิกเฉยได้ เขาเริ่มเข้าใจแล้ว นาฬิกาพบนี้ไม่ใช่เพียงของใช้โบราณ แต่มันคือกรงขังวิญญาณ กรงที่หญิงสาวเป็นผู้เฝ้าประตู และเขาถูกบังคับให้เป็นช่างผู้รักษา เพื่อให้กรงนี้ไม่พังทลาย เขาสั่นสะท้านทั้งกาย คำถามผุดขึ้นในใจไม่หยุด ถ้าไม่ซ่อมมันเขาจะถูกกลืนกินแทน แต่ถ้าซ่อมมันต่อไป เขาจะต้องขังวิญญาณเหล่านั้นเอาไว้ชั่วกาล เสียงหัวเราะของหญิงสาวดังขึ้นอีกครั้ง ก้องสะท้อนทั่วทั้งห้อง และตามมาด้วยคำพูดที่แผ่วเบา แต่แทงลึกเข้าไปในจิตใจจนแทบแตกสลาย เจ้ามีเวลาแค่หนึ่งคืน ลมหนาวพัดลอดเข้ามาทางรอยแตกของฝาผนังไม้ เปลวไฟในตะเกียงสั่นไหวเบาๆ เสียงติ๊กติ๊กติ๊กของนาฬิกาพบยังคงดังต่อเนื่อง แต่คราวนี้จังหวะกลับช้าลงราวกับใกล้หมดเวลา ช่างนาฬิกายืนตัวสั่นอยู่กลางห้อง ในใจเต็มไปด้วยความกลัวและความเวทนา สายตายังคงจับจ้องไปที่นาฬิกาพบ ภาพเด็กชายและวิญญาณทั้งหลายยังจ้องมองเขา แววตานั้นเต็มไปด้วยความวิงวอน เขาหลับตาลง ความคิดวงเวียนเหมือนถูกฉีกออกเป็นสองทาง หากเขาซ่อมมันต่อวิญญาณเหล่านั้นจะถูกตองจำตลอดกาล หากเขาทำลายมันเขาอาจจะต้องแลกด้วยชีวิตของตนเอง น้ำตาเอ่อคลอ หัวใจเขาหนักอึ้งแต่แฝงด้วยแสงแห่งความกล้าหาญ เขากระชับไขควงในมือ สูดลมหายใจลึกสุดท้าย แล้วฟาดมันลงไปที่แกนกลางของนาฬิกาเต็มแรง เพลง เสียงโลหะปรีแตกก้องสะท้อน แสงสีแดงระเบิดว่าไปทั่วห้องจนแทบมองไม่เห็นสิ่งใด เสียงกรีดร้องโหยหวนดังขึ้นเป็นครั้งสุดท้าย ก่อนจะค่อยๆเลือนหายไป ทิ้งไว้เพียงความเงียบว่างเปล่า ช่างนาฬิกาทรุดลงกับพื้น หอบหายใจแรงราวกับจะขาดใจ เมื่อเขาเงยหน้าขึ้น นาฬิกาพบบนโต๊ะแตกละเอียดเป็นเศษชิ้นส่วน ไร้แสงสีแดงไร้เสียงหัวใจใดๆ เหลือเพียงความเงียบสงบที่เขาไม่เคยสัมผัสมานาน สายลมเย็นพัดผ่านอีกครั้ง เบาและอ่อนโยนเหมือนสัมผัสจากใครบางคน ในความเงียบนั้น เขาได้ยินเสียงกระซิบแผ่วเบา เป็นเสียงเด็กชายที่เคยวิงวอน ขอบคุณ น้ำตาเอ่อคลออีกครั้ง แต่ครั้งนี้ไม่ใช่ด้วยความหวาดกลัว หากแต่เป็นความโล่งใจ เขารู้ว่าเขาได้ปลดปล่อยพวกเขาแล้ว ช่างนาฬิกาลุกขึ้นช้าๆ มองเศษซากนาฬิกาที่กระจัดกระจายบนโต๊ะไม้ แม้ชีวิตเขาจะยังเต็มไปด้วยความยากลำบาก แต่ในใจกลับรู้สึกเบาสบายกว่าที่เคยเป็นมา เขาหันหลังเปิดประตูออกจากบ้านไม้ แสงเช้าสาดส่องเข้ามาแทนความมืด เสียงนกเริ่มขับขานรับรุ่งอรุณใหม่ ราวกับบอกว่าทุกสิ่งที่ผ่านมาคือฝันร้ายที่ถูกกลืนหายไปกับเงามืด แต่ลึกลงไปในใจเขา เขายังคงจดจำได้ว่า บางคืนในความเงียบสงัด เขาอาจยังคงได้ยินเสียงหัวใจอีกดวง เต้นประสานกับของเขา ติ๊กติ๊กติ๊ก จบ